ในตัวผลิตภัณฑ์ของ Karcher เองซึ่งทางบริษัท NAP Service and Trading ได้ นำเข้ามาใช้ให้บริการกับลูกค้าในหน่วยงานต่างๆนะครับเป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศว่าเป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพสูงและมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับมีความทนทานการซ่อมบำรุงการทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ รวมถึงจากการประสบการณ์ของผมเองที่ได้ให้แม่บ้านเอาไปใช้ตามหน่วยงานต่างๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพ ครับ NAP Service and Trading กับ Karcher นะครับทางผมเองเนี่ยก็ตั้งแต่ เข้ามาทำงานกับบริษัท NAP ก็ 20 กว่าปีแล้ว เข้ามาครั้งแรกก็มีเครื่อง Karcher ในช่วงแรกก็จะเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็ต้องบอกว่า Karcher เองก็มีการเปลี่ยนผ่านในแต่ละเจนในแต่ละยุคแต่ละช่วงเวลานะครับจนมาถึงเป็น Karcher Thailand นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้เราก็ได้มีการขยายต่อยอดของลายการใช้เครื่องตั้งแต่เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตอนนี้ก็มีเครื่องทำความสะอาดตั้งแต่เล็กเป็นเครื่องดูดฝุ่น canister นะครับจนมาเป็นเครื่อง auto scrubber นะครับ ก็ได้มีการใช้งานขยาย ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องครับผมสำหรับในอนาคตต่อไปนะครับทาง Karcher เองก็มีผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆทางทั่วโลกเองก็ได้เริ่มเอามาใช้แล้วเป็นระบบ AI หรือจะเป็นระบบ robot นะครับทางนี้เรากำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการที่จะให้มีการ ร่วมมือเป็น partnership กันในอนาคตครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ทาง NAP กับ Karcher ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับในปีที่แล้วก็จัดที่สยามพารากอนปีนี้ก็จัดที่เดอะมอลล์บางกะปิผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่เราได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันผมว่าพนักงานเองเนี่ยเขาก็จะได้มีขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติงานและก็พัฒนา รวมถึงมีจิตการให้บริการกับลูกค้านะครับ
สวัสดีครับ ผมสรันซื่อสัตย์สกุลชัยนะครับ เป็น GM ของ KarcherThailand นะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจัดงาน Thank You a Cleaner Day นะครับ ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปี พร้อมกันทั่วโลก โดย Kärcher จะร่วมมือกับผู้ประกอบการทำความสะอาดท้องถิ่นในแต่ละประเทศจัดงานนี้ขึ้นเพื่อรำลึกและขอบคุณในความเสียสละและความทุ่มเทของพนักงานทำความสะอาด ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหน่วยงานต่างๆทั่วโลกครับ ซึ่งผมหวังว่าการจัดกิจกรรมที่มีขึ้นทุกปีนี้นะครับ จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการส่งต่อวัฒนธรรมที่ดีนี้ต่อเนื่องไปในอุตสาหกรรมการทำความสะอาดของเราครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ทิติพร หม่อมศิลา Business Manager ดูแลในส่วนของ BSC Karcher ประเทศไทยค่ะ ความสำคัญของบริษัท NAP กับบริษัท Karcher ในส่วนของ Partnership ด้วยความที่บริษัท NAP Service and Trading เป็นบริษัทรับทำความสะอาดและดูแลอาคารครบวงจรชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งมีประสบการณ์การทำความสะอาดมากกว่า 35 ปี โดยเป้าหมายของบริษัท NAP Service and Trading สอดคล้องกับนโยบายของบริษัท Karcher เนื่องด้วยบริษัท Karcher เป็นบริษัทชั้นนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาด Karcher สามารถแนะนำออกแบบการทำความสะอาด โดยใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีในการทำความสะอาดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดให้ลูกค้า ลดเรื่องของเวลา คน และการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
Thank you, Cleaner Day.